ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจ โอ้
ให้มาเร็ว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 
แจ็ครุ่นน้องคู่ซี้ของพี่ติ๊กผู้มีความฝันอยากเป็นซุปตาร์ ไม่ว่าจะยากลำบากสักแค่ไหนแจ็คคนนี้ก็ทำได้เพราะแจ็คเชื่อว่าเรือเล็กควรออกจากฝั่ง
เฮ้ยเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ชาวร็อกพี่
โอ้โหชาวล็อกอะ
ผมติ๊กผมโคตรตื่นเต้นเลยว่ะพี่โอ้ยนานทีได้ออกรายการทำคลิปของตัวเองว่ะพี่
เฮ้ย เอ้ยเจ๋งว่ะชาวล็อกใช่ไหมเนี่ยชาวล็อกงี้ ร้องเพลงได้ไหมโชว์สักเพลงโชว์
I wanna hear I wanna find get you
โอเครู้แล้วว่าร้องได้แต่ร้องธรรมดาเนี่ยคลิปมันไม่ดังเว้ย
เฮ้ย
มันต้องร้องไปทำอาหารไป
ทำไมวะพี่
อ้าวรับรองดังแน่นอนเคยเห็นหรือเปล่าล่ะ
มันจะมีคนไหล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 เลยเหรอพี่
ไม่มี เป็นล้านแน่นอน
โอ้ย ความฝันของไอ้แจ็คจะดังด้วย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เสียงส่งใจเธอไป เอาอย่างพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคแล้วโอเคแล้ว มา
ไป
เมนูแรกเป็นอะไรครับคุณแจ็ค โอ้โห
ล้างความสะอาดไปก่อนเลยพี่
อ๋อต้องล้างเครื่องมือ
เมนูแรกแจ็คจะทำวันนี้ให้กับชาวร็อกคือใคร ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ไข่ข้นใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปเนี่ยโถ่ ใส่ลงไปเนี่ย คนเราเนี่ยพี่ทำอะไรมันจับๆเลยชาวร็อก
นี่ โอเค
พี่แป้งก่อนพี่ใส่เลยนี่เลย
อันนี้เมนูอะไรนะเมนูอะไรนะ
ไข่คนชุบแป้งทอดพี่
ไข่คนชุบไป
ชาวร็อกพี่
เจ๋งเว้ย เดี๋ยวกูว่าแม่งเละเทะแน่เลย
เฮ้ย
มึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเฮ้ยนี่ดีกว่า ทันไหมวะเนี่ย
โหพี่
ไอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงพี่เร็วๆชาวร็อกอย่างผมเนี่ยเป็นคนใจร้อนว้าว
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวไปตัดต่อได้เดี๋ยวเอาเข้าตรงนี้เลยไอ้มาเลยจัดไป
พี่ดู
โอ้โห
แตกเลย
ไอ้ที่เองทีไม่เป็นไร
ผักอะพี่
ผักนะ
เราต้องกินเด็ดๆชาวร็อกเรามันร็อกจ้า ใส่ไป
ใส่ลงไปครบยังครบยัง
กระลำกระลำกระลำขอเสียงกันดิวะ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยอีกหลายทีไก่ยังไก่ยัง ไข่คนละไข่คนนี่ไข่คนใช่ไหม
พี่ แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะพี่ลองชิมดูพี่ เป็นไง ความสดของมันพี่ ชาวร็อกกับผมชอบอยู่แล้ว ใส่ลงไปใส่ลงไปพี่โอ้โห
อันนี้เสร็จหรือยังเนี่ยเสร็จยังต้องทอดไหม
ทอดดิพี่
ทอดใส่น้ำมัน
เรากินในแบบสลัดใส่ลงไป
อ๋อนี่จะทอดแล้วใส่น้ำมันใช่ไหม
ใช่พี่คนเราคลุกให้ทั่วพี่
เฮ้ย
ไข่เจียวคนนี่ พี่ ผมเนี่ยอยากลดน้ำหนักเป็นชาวร็อกที่อ้วนมากผมเลยจัดเมนูนี้พี่ กินดิบได้พี่
กินดิบได้ด้วยเหรอเฮ้ยกูไม่เชื่อไหนลองดิ
พี่ลองก่อนเลย ผมจะให้พี่ชิม
มึงแน่ใจนะ
พี่
ไม่ขี้แตก
ชาวร็อกเนี่ย พี่คนอีสานชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว
ใจชาวล็อกกินเลย
ยังน้อยไปใส่แป้งไปเองดิ
โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูไข่คน
ใช่แล้วพี่
มีเมนูอะไรอีกนำเสนอเลยครับ
มีเมนูต่อไปเมนูขนมฝรั่งพี่
ขนมอะไรครับ
ปังปิ้งพี่นี่
อ๋อ
ปังปิ้ง
ปังปิ้ง
ใช้ทำไมเยอะมันอ้วนเอาออกไป เอาออกไปใช้แผ่นเดียว
แล้วเดี๋ยวขนมปังปิ้งจะปิ้งกับอะไรอะ ไม่มีที่ปิ้ง
ไม่มีที่ปิ้งเหรอนี่ไงพี่ นี่ไง้
โอ แล้วไงต่อ
ชาวล็อก
ขนมปังปิ้ง โอ้โห
เย้
เฮ้ยเจ๊
ลองดูพี่ลองดู
เฮ้ย เอาใหม่ไม่เป็นไรตัดต่อได้ ไอ้ที่ เอาลุกไฟล็อกก็ต้องแรงๆเว้ย
ไฟดับพี่
เด้
เย้ ชาวล็อกเว้ย
เอาเลยชาล็อก และทีนี้มันจบด้านเดียวไม่ได้มันต้องพลิก เติมไฟเติมไฟ
เนี่ย
นี่ไฟชาล็อก
ว้าว
ต้องอย่างงี้นี่ไฟชาวล็อก
ชาวล็อก ชาวล็อก
ชิบหายแล้วไม่ดับแล้ว
ชาวล็อก
นี่พี่ติ๊กอีกแล้วเหรอ
เออ
พี่ตีทำอะไรเนี่ย
เปล่าไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะทุกอย่างปกติดี
นี่พี่ชาวล็อกนี่เป็นใครเนี่ย
พี่ชาวร็อกนี่เป็นใครพี่แจ็คเองพี่ชาวร็อก
ไอ้แจ็ค
แจ็ค
แจ็คไหนวะไม่รู้จักเนี่ย
อ้าว
แล้วนี่
อุ้ย
มันผมเปอร์เซ็นต์ของแม่ อันนึงมันเป็นแสนอะ
ฮะเป็นแสน
ผม โธ่ ผมมันก็เหมือนกับความรักของชาวร็อกแหละผมมันก็ต้องมีวันถูกทำร้ายบ้างหรืออยากจะโดน
ไอ้แจ็คแจ็ค
รอดไป ฮะ เจ้าของบ้านผมมันเหมือนความรักอะชีวิตแค่โดนทำร้ายมันต้องโดนทำร้ายมากเข้าใจอะ
ใจเย็น
อยากโดนทำร้ายใช่ไหม อยากโดนทำร้ายใช่ไหม
กูไปก่อนละกูไปก่อน
ไหนๆมันก็เละไปแล้วอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
นี่
ใจเย็น
นี่
ใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ต้องมาช่วยเลยกลับมา